การเข้าใช้งานระบบ VPN PKRU คลิกขวาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ไอคอนด้านล่าง ขั้นตอนถัดไป คลิก Network and Internet Setting จะเจอหน้าจอให้เลือกการเชื่อมต่อรูปแบบ VPN ให้คลิกตรง VPN หลังจากนั้นให้คลิกเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อแบบ Add VPN หน้าจอจะแสดงรูปแบบการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Add VPN ช่อง VPN Provider เลือกแบบ Windows Built-in ช่อง Connection Name ให้พิมพ์ VPN-PKRU ช่อง Server Name or Address ให้พิมพ์ vpnserver.pkru.ac.th ช่อง VPN Type ให้เลือกแบบ Automatic ช่อง Type of Sign In Info ให้เลือก Username and Password ช่อง Username และ Password สำหรับกรณีบุคลากร ช่อง Username ให้กรอกชื่อภาษาอังกฤษตามด้วยจุด พยัญชนะตัวแรกของนามสกุล Password ใช้รหัสผ่านเดียวกันกับที่ใช้เข้าระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย กรณีของนักศึกษา Username ให้กรอกรหัสนักศึกษา Password เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กด Save เพื่อบันทึกการตั้งค่า หน้าจอจะขึ้นให้ทำการกด Connect เลือกเมนู Connect เพื่อเชื่อมต่อ VPN เข้ากับมหาวิทยาลัย หลังจากนั้น ให้รอจนกว่าระบบจะแสดงสถานะ Connected แปลว่าการเชื่อมต่อ VPN ของเครือข่ายมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็สามารถเข้าใช้ VPN ของระบบเครือข่ายมหาวิทยาลัยได้ หลังจากใช้งานเสร็จทุกครั้ง ผู้ใช้จะต้องกด Disconnect เพื่อตัดการเชื่อมต่อ VPN เข้ากับระบบเครือข่ายของมหาวิทยาลัย เป็นอันเสร็จสิ้นการใช้งาน